วันนี้เรามาพบกับเจ้า Audi TT ที่เหมือนแต่ไม่เหมือนกันดีกว่านะครับผมที่จะไม่เหมือนกันตรงไหนเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่า เพราะว่าข้างซ้ายมือของผมคันนี้นะครับจะเป็น Audi TT Model Year ปี 2018 นะครับส่วนข้างขวามือของผมเนี่ยจะเป็น Model Year ปี 2019 นะครับดูผิวเผินแล้วเนี่ยคุณจะมองเอ๊ะมันก็เหมือนกันนี่มันแตกต่างกันตรงไหนเดี๋ยวเรารอชมกันเลยนะครับเริ่มต้นจากเจ้าปี 2018 เนี่ยจะมีกันชนหน้าที่ดีไซน์แตกต่างกันไป หรือว่าชุดแต่ง S-Line ที่มาจากศูนย์เนี่ยครับจะดีไซน์ไม่เหมือนกันนี่เลยครับดูจากตรงนี้เป็นหลักเลยครับตะแกรงข้างล่างนะครับที่เป็นสีดำเนี่ยนะครับปกติแล้วถ้าเป็นตัวปี 18 หรือว่าก่อน Minor Change เนี่ยจะเป็นตะแกรงแบบนี้ แต่ถ้า Minor Change ออกมาแล้วนะครับเขาจะมีตัวช่องลมหลอกตรงนี้เพิ่มขึ้นมานะครับเพิ่มดีไซน์ให้มันดูดุดันมากขึ้นนั่นเองแต่ปกติแล้วสีตรงนี้นะครับที่คุณเห็นคันปี 19 ผมตรงนี้เนี่ยมันต้องเป็นสีเงินแต่อันนี้ทำมาเป็นสีดำอันนี้พ่นลมดำมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมอย่างที่2นะครับผมที่เจ้า Audi TT คันนี้ข้างหน้าเนี่ยที่แตกต่างกันไปก็คือนี่ครับ park sensor หน้าครับผมถ้าเป็น model year ปี 2018 เนี่ยจะยังไม่มี park sensor หน้ามาให้นะครับคันปี 2019 เนี่ยจะมีติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมส่วนข้างๆของเรานะครับแทบจะไม่เปลี่ยนเลยนะครับผมเพราะว่าจะได้ล้อแม็กขนาด 17 ลายเดียวกันเลยนะครับผมแต่ว่าคันนี้มีของแต่งมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับแต่งเป็นตัวเจ้าล้อขนาด 19 นิ้วเป็นรัวล้อ TTS มาให้นะครับมันก็เลยดูแตกต่างกันไปแต่ปกติแล้วทั้ง model year ปี 18 และ 19 ขึ้นมาเนี่ยจะได้ตัวนี่ครับผมล้อขอบขนาด 17 นี้มานะครับหลายคนบอกอุ้ยซื้อมายังไงก็ต้องเปลี่ยนนะครับผมแต่ก็อยู่ที่ความชอบของส่วนบุคคลนะครับผม dimension ของรถทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยนะครับมาที่ด้านท้ายนะครับด้านท้ายก็ต้องบอกเลยครับว่าเหมือนกันหมดเลยนะครับผมแต่อาจจะมีเล็กๆน้อยๆนะครับนั่นก็คือกันชนหลังของเขานั่นเองซึ่งกันชนหลังนะครับผมจะเป็นปลายท่อคู่เหมือนกันแต่คันนี้มีชุดแต่งมาให้อีกเรียบร้อยแล้วนะครับมีของแต่งมาให้มีเปลี่ยนท่อมาให้นะครับมันก็เลยดูแตกต่างกันไปแต่ว่าปกติแล้วเนี่ยแทบจะไม่แตกต่างกันเลยนะครับสำหรับข้างหลังเจ้า Audi TT คันนี้นะครับผมแล้ว Minor Change ทั้งทีนะครับเครื่องยนต์เปลี่ยนมาบ้างหรือเปล่านะครับผมมาถึงจะเป็น Minor Change หรือก่อน Minor Change นะครับจะได้เครื่องยนต์เหมือนกันเป๊ะๆเลยจะเป็นเครื่องยนต์ 2,000 เทอร์โบ 230 แรงม้าเป็นเกียร์ 6 จังหวะนะครับเป็นเกียร์ S-Tronic ซึ่งหลายๆคนบอกอยู่แล้วนะครับเกียร์ S-Tronic ของทาง Audi เนี่ยขับมันขับสนุกมากอันนี้ส่วนตัวก็ต้องบอกเลยว่าใช่นะครับขับสนุกจริงๆขับมันจริงแล้ว230 ม้าอย่างเงี้ยนะครับผมความแรงของเขาเนี่ยบอกเลยว่าเหลือเฟือในท้องถนนประเทศไทยแน่นอนขับสนุกมากนะครับแต่เครื่อง Audi จะมีข้อดีข้อเด่นอีกหนึ่งอย่างนะครับก็คือการประหยัดน้ำมันนะครับคันนี้สามารถขับได้นะครับถ้าเกิดขับใช้ชีวิตประจำวันนะบอกเลยว่าทะลุ 10 กิโลเมตรต่อลิตรแน่นอนนะครับและอีกหนึ่งข้อแถมของแถมที่ Audi ให้ไม่เหมือนชาวบ้านเขาหรือว่าไม่เหมือนคู่แข่งคู่อื่นนะครับก็คือการที่เขาให้ระบบ Quattro มาหรือขับเคลื่อนแบบ 4 ล้อมาให้เลยคู่แข่งของเขาผมพูดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Cayman เลยหรือว่าจะเป็น SLC นะครับหรือว่าจะเป็น Z4 เนี่ยไม่ให้ขับ 4 มานะ มีเจ้า Audi คันนี้ TT คันนี้ที่ให้มาตั้งแต่ตัว TT ธรรมดาเลยนะครับ ไม่ต้องไปซื้อ TTS ไม่ต้องไปซื้อ RS ถึงจะได้ขับ 4 TT ธรรมดาก็ให้มาเรียบร้อยแล้วนะครับผมมาถึงข้างในเรานะครับปี 2018 กับ 2019 นะครับผมทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยนะครับในเรื่องดีไซน์เพราะว่าเจ้า Audi TT นะครับเขาไม่ได้ให้เลือกแบบเบาะเลยนะครับผมถ้าเกิดเมืองนอกเนี่ยอาจจะมีเลือกนะครับผมแต่ถ้าเกิดเมืองไทยที่นำเข้ามาขายโดย Audi Thailand เนี่ยจะได้เบาะแบบเดียวเลยนะครับก็คือภายในจะเป็นสีดำหมดเลยนะครับใช้หนังผสมกับตัวหนัง Alcantara เข้ามานะครับทำให้ตัวรูปทรงของเจ้า Audi TT เนี่ยสปอร์ตมากแน่นอนนะครับแต่จะมีออปชั่นเล็กๆน้อยๆข้างในที่ไม่เหมือนกันนะครับผมมีอยู่อย่างเดียวเลยดีกว่านะครับก็คือตัวปี model year 2019 นะครับ จะได้ Ambient Light สีขาวมาให้นะครับผมส่วน 18 เนี่ยจะยังไม่มี Ambient Light นะครับ แต่ว่าตัวหน้าจอของเขาที่เป็นตัวชูโรงของเขาตอนที่ออกมาใหม่ ทั้งคู่เหมือนกันเลยนะครับ จะได้ตัว Audi Virtual Cockpit นะครับ ขนาด 12.3 นิ้วมาจอเรือนไมล์ตรงกลางเนี่ย โอ้โหผมบอกเลยว่าตอนออกมาใหม่ๆเนี่ยสวยมากนะครับผมสวยมากๆนะครับ เพราะว่าทุกอย่างจะเป็นแบบจอดิจิตอลหมดเลยนะครับ หลายค่ายนะตอนนั้นนะปีตั้งแต่ปี 16 17 ขึ้นมาเนี่ยยังไม่มีใครทำเลย Audi เนี่ยทำเป็นครั้งแรกมาให้เลยนะครับผม แล้วก็ตัวรถเองนะครับผมแอร์ก็จะเป็นแอร์ระบบออโต้อยู่แล้วนะครับ ไฟทุกอย่างจะเป็นออโต้หมดเลย ปี 2018 นะครับผมปกติจะไม่มีกล้องถอยหลังมาให้ แต่ต้องบอกก่อนเลยว่าในเต็นท์รถคุณหญิงนะครับปี 18 คันนี้เนี่ยมีกล้องถอยหลังมาให้แล้ว เพราะว่าเจ้าของเก่านะครับได้ติดเพิ่มเข้ามาให้นั่นเองนะครับ ส่วนปี 2019 เนี่ยจะเป็น standard ออกมาจากศูนย์ก็คือจะมีกล้องถอยหลังมาให้อยู่แล้วนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นข้อแตกต่างภายในของเจ้า Audi TT ระหว่าง model year 2018 แล้วก็ model year 2019 Minor Change นั่นเองนะครับผม แต่ที่จริงแล้วเนี่ย Audi TT เนี่ยมี Minor Change หลายรอบมาก เพราะว่ามีปรับเปลี่ยนอีกนะครับ ตอนปีประมาณปี 2022-23 อีกรอบหนึ่งด้วยนะครับ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยเราไม่มีนะครับ เราก็เลยอ่ะเทียบตรงนี้ไว้ก่อน ถ้าเกิดมีเข้ามายังไง เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบ 3 คันให้ท่านผู้ชมได้ชมเนี่ยแน่นอนนะครับผมอ่ะถึงช่วงเวลาสุดท้ายแล้วผมขอมาขายของสักนิดสักหน่อยดีกว่านะครับ ข้างซ้ายมือของผมนะครับจะเป็น Audi TT ปี 2018 นะครับวิ่งมา 50,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะครับ เดิมๆเลยนะครับ ใครที่ชอบรถเดิมๆผมบอกเลยว่าคันนี้คุ้มมาก ผมขายเพียงนะครับผม 1,850,000 บาทเท่านั้น บอกเลยว่าคุ้มราคาแน่นอน เพราะว่าคันนี้เนี่ยตอนออกมาใหม่ๆ 3 ล้านกว่านะ เหลือแค่1.8 ล้านคุณได้ตัวคูเป้ขับ 4 หล่อๆ 230 ม้าไปอยู่บนท้องถนนแล้วสีเนี่ยเฉิดฉายด้วยสีเหลืองนี้ผมชอบมากสำหรับตัวผมนะ TT สีเหลืองอะลงตัวสุดแล้วนะครับผมอ่ะแล้วมาข้างขวามือของผมนะครับ นี่คือ Audi TT Model Year ปี 2019 หรือว่า Minor Change นะครับ คันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าของแต่งเต็มลำเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบรกนะครับ Brembo 6 pot 380มิลลิเมตรนะครับผมทั้งหน้าทั้งหลังเลยล้อ TT นะครับโช้ค KWV3 นะครับของแต่งรวมๆแล้วนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยท่ออีกต่างหากอะท่ออีก 90,000 กว่าบาทรวมๆแล้วของแต่งคันนี้มูลค่า 500,000 กว่าบาทนะครับแต่ขายเพียง 2,090,000 บาทเท่านั้นนะครับเป็นปี 2019 Minor Change แล้วใครที่หา Audi TT อยู่ก็ติดต่อมาที่เต็นท์รถคุณหญิงได้เลยนะครับแล้วช่วงโปรโมชั่นสำหรับเดือนนี้นะใครซื้อรถที่เต็นท์คุณหญิงนะครับแถมฟรีน้ำมันเต็มถังไปเลยและส่งสไลด์ฟรีไปถึงหน้าบ้านคุณเลยถ้าเกิดคุณอยู่ในกรุงเทพและปริมณฑลนะครับผมก็นึกถึงรถยนต์นะครับผมคุณมาที่เต็นท์คุณหญิงเลยนะครับแล้วคุณเจอรถที่ใช่ที่เต็นท์รถคุณหญิงอย่างแน่นอนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ